สวัสดีค่ะ วันนี้ยุ้ยจะพาทุกคนมาเที่ยวกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นเวลา 2 วัน 1 คืนด้วยกันนะคะ ต้องเกริ่นก่อนว่าสุพรรณบุรีเนี่ยยุ้ยมาแล้วช่วงประมาณต้นปี แล้วก็คือติดใจเนาะก็เลยมาอีกนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้กรุงเทพแล้วก็ธรรมชาติดีมากๆเลยค่ะแผนของเราในวันนี้นะคะยุ้ยก็จะพาทุกคนไปทานข้าว ไปนั่งคาเฟ่สวยๆแล้วก็ไปปิดท้ายที่ที่พักของเราค่ะ เป็นแบบฟาร์มสเตย์กลางทุ่งนา เขาก็จะมีเพียงหลังเดียวเท่านั้นด้วย แล้วในวันนี้นะคะยุ้ยก็จะใช้กล้อง Sony ZV-1 ตัวนี้ในการถ่ายคลิปของเราทั้งทริปนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะก็จะเป็นกล้องที่ขนาดเล็ก เบากระทัดรัดพกพาง่ายค่ะ เหมาะสำหรับสายท่องเที่ยวอย่างยุ้ยมาก หรือว่าใครจะเป็นสายคอนเทนต์สายทำคลิปสั้นนะคะ ตัวนี้เขาก็จะให้คุณภาพไฟล์ที่ดีกว่าใช้มือถือค่ะ แถมยังถ่ายได้ถึงระดับ 4K ด้วยนะ แล้วตอนนี้ยุ้ยก็มาอยู่ที่วัดท่าเจดีย์นะคะอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ คือตอนแรกเห็นข้างหลังไหมก็คือเป็นสะพานใช่ปะเราข้ามสะพานมาปุ๊บฮะวัดอะไรสวยจังก็เลยแวะเข้ามาโหข้างในเนี่ยเขามีประติมากรรมสวยมากๆเลยค่ะ อย่างเช่นข้างๆอยู่ตรงนี้นะ ก็จะมีเป็นเมอร์ไลออนด้วยค่ะ
พ่นน้ำไหม
พ่นน้ำไหมเนี่ย คือมีหลายที่หลายแบบรวบรวมมาจากทั่วโลกเลย แล้วเดี๋ยวเราแวะไปไหว้พระกันแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะทุกคนข้างหลังยุ้ยนะก็จะเป็นเมอร์ไลออนนั่นเอง เป็นแลนด์มาร์คประจำประเทศสิงคโปร์นะ ใครไปสิงคโปร์ก็ต้องไปถ่ายรูปกับเมอร์ไลออน ส่วนเราอยู่ที่วัดท่าเจดีย์ค่ะ ก็มีเมอร์ไลออนให้เราถ่ายรูปด้วยนี่ แต่เมอร์ไลออนตัวนี้ไม่ว่าย <laughs> ไม่ใช่ว่ายน้ำไม่พ่นน้ำนะคะ หลังจากที่เราไปเมอร์ไลออนที่สิงคโปร์แล้วนะคะ ด้านหลังยุ้ยค่ะ ยุ้ยก็วาร์ปมาที่ลอนดอนนะคะ มาเป็นหอนาฬิกาบิ๊กเบนตรงนี้ แล้วทางฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็น ปารีสค่ะ เราวาร์ปมาปารีสกับวิวทุ่งนาด้านหลังที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เข้ากันมากคือแบบทั้งหลังยุ้ยเนี่ยถ่ายรูปไปสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ได้เวลาเที่ยงแล้ว เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันค่ะ ตอนนี้ยุ้ยก็มาอยู่ที่ร้านแซบยกครัวคาเฟ่นะคะ ที่นี่ก็จะมีอาหาร มีเครื่องดื่ม มีขนมขายค่ะ เราก็จะมาหาอะไรแซ่บๆทานกันอ๋อที่นี่อยู่ที่อำเภอสองพี่น้องนะคะ เรายังไม่ออกจากอำเภอสองพี่น้องเลยนะเนี่ย ไปทานข้าวกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้ยุ้ยก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วเรียบร้อยนะคะ ที่นั่งเขาก็จะเป็นซุ้มๆแบบนี้เลยให้นั่งเป็นกลุ่มใครกลุ่มมัน แล้วเราก็จะนั่งอยู่บริเวณริมบึงบัวเลยนั่งชมบัวไปด้วย แล้วเมื่อกี้นะคะ ที่ยุ้ยได้ทดลองใช้กล้อง Sony ZV-1 ตัวนี้นะคะ ถ่ายออกมาแล้วสีสันสดใสมาก ตัวเนี้ยเขาสามารถฟลิปจอได้ด้วยนะนี่เลย เหมาะสำหรับสายเซลฟี่อย่างยุ้ยมากเลย แล้วเขาก็มาในเซ็นเซอร์ CMOS 1.0 Type นะคะ ก็คือเป็นเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ที่จะทำให้รูปของเราเนี่ยมีความคมชัดสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะไปใช้กล้องตัวนี้ในการถ่ายอาหารกันนะคะ ให้ออกมาสวยๆน่าทานเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นไงมั่งเราติดตั้งกล้องแล้วเรียบร้อยนะคะ ตั้งขาพร้อมเลย ตัวนี้ก็คือเขามีขาตั้งแล้วก็มีจอ flip ได้ ยุ้ยก็คือถ่ายเองได้เลยไม่ต้องพึ่งพี่แมวแล้วนะคะ ตอนนี้เอ๊ะหรือว่าพี่แมวจะตกงานแล้วก็ไม่รู้นะตอนนี้ แล้วก็อีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะ ที่ยุ้ยชอบมากๆเลยก็คือ Product Showcase ค่ะ ก็เป็นการที่เราอะเหมือนโชว์สินค้ารีวิวสินค้าได้นะ ก็จะโฟกัสระหว่างหน้าคนกับสินค้านั่นเอง นี่เพียงแค่กดปุ่มนี้ปุ่มเดียวก็จะเป็นการสลับโหมดนะคะ ระหว่างเปิดปิดปุ่ม Product Showcase ได้เลย ง่ายมากสะดวกยุ้ยว่าโหมดนี้นะคะ เหมาะสำหรับสายรีวิวสินค้ามากเลยค่ะ แต่สำหรับยุ้ยเป็นสายท่องเที่ยวเนาะเราก็จะรีวิวของกินนั่นเอง นี่เลยค่ะที่ยุ้ยสั่งมานะเครื่องดื่มค่ะ ก็จะได้เป็นชาเขียวเย็นนั่นเองดูชาเขียวเขาสิเข้มข้นมาก แล้วอีกแก้วหนึ่งก็จะเป็น พีชโซดาค่ะ สีสันสดใสเชียวนี่ แล้วเป็นไงบ้างคะทุกคนเสียงที่ได้ยินตอนนี้ชัดเจนไหมเพราะว่าตัวเนี้ยเขามีไมโครโฟนที่สามารถเก็บเสียงได้ดีแล้วก็ตัดเสียงรบกวนได้ดีมากๆด้วยนะระหว่างรออาหารนะคะเราก็จะมาชิมเครื่องดื่มกันเขาบอกว่าตรงนี้ให้คนก่อน ไปเลย อุ้ยสีสวยอ่ะ เนี่ยเวลาไปคาเฟ่อะต้องซื้อพวกเครื่องดื่มสีสวยๆแบบนี้นะเพราะว่าเวลาถ่ายรูปจะออกมาสวยมากอุ้ยด้านบนมีนี่ด้วยอ่ะมีผลไม้ด้วยอ้ายน่ารัก พี่สดชื่นมากเอาไปเลย
ชิมซิ
สดชื่นมาก ชิมนี่ก่อนชาเขียวค่ะ หูชาเขียวก็เข้มข้น เมื่อไหร่ข้าวเราจะมานะพี่เราสั่งยำแซลมอนไปด้วยแหละทุกคนเดี๋ยวมารอยำแซลมอนกันนะคะ
ตอนนี้กินน้ำรอไปก่อน
<laughs> ใจเย็น
กินน้ำวนไป
หิวแล้วเนี่ย
กินน้ำวนไป
หิว หิวแล้ว อาหารของยุ้ยก็มาแล้วค่ะทุกคนเริ่มที่จานแรกนะอันนี้ก็จะเป็นหมูสามชั้นทอดน้ำปลา100 บาท แล้วก็เป็นยำแซลมอนใส่ปลาร้าด้วยจานนี้180 บาทค่ะ แล้วไฮไลท์คือข้าวผัดหมูไฮไลท์ยังไงคือได้เยอะมากจานนี้60 บาทนะเนี่ย
นี่คือจานเล็กเหรอ
ใช่จานเล็ก60 บาท ดีนะที่เราสั่งมาจานเดียวเนาะพี่เนาะไม่งั้นนะกินไม่หมดแน่เลย นี่แล้วเราก็จะนั่งทานข้าวนะคะ กับบรรยากาศริมบึงบัวแบบนี้เลยจ้า ตอนนี้ก็คือแบบไม่มีแดด
ไม่มีแดดละบ่าย 2แล้ว
บ่าย 2แล้ว เดี๋ยวไปทานข้าวก่อนจ้า สำหรับมื้อนี้นะคะ ก็หมดไปอาหารเนี่ย340 บาทค่ะ ส่วนเครื่องดื่มก็คือแก้วละ 60 บาท แก้วใหญ่มากคือยังกินไม่หมดเลยเอามากินต่อนะคะที่รถ แล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปคาเฟ่กันค่ะ คาเฟ่ที่นี่ก็ออกแนวแบบสไตล์เกาหลีเกาหลีน่ารัก เดี๋ยวไปถ่ายรูปเล่นกันดีกว่า ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ซายูคาเฟ่ค่ะ เป็นคาเฟ่สีขาวๆแบบนี้เลยนะคะ ก็จะอยู่อำเภอสองพี่น้อง อยู่ไม่ไกลจากร้าน อะไรนะ เมื่อกี้ชื่อร้านอะไรพี่
แซบยกครัว
แซบยกครัวขับรถมาแป๊บเดียวเอง นี่คือเรามาเที่ยวอำเภอสองพี่น้องเลยใช่ไหมเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่
แล้วตอนนี้คือแดดแรงมากนะคะ เหมาะกับการถ่ายรูปแบบเพราะว่าท้องฟ้าตอนนี้คือเป็นสีฟ้ามากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อเครื่องดื่ม แล้วก็ไปซื้อขนมมาทานกันนะ คือที่เนี่ยถ่ายรูปสวยมาก เราดูที่เขารีวิวกันเราก็เลยตามมา ข้างๆตรงนี้มีต้นไม้ด้วย ขนาดป้ายเขายังแบบมินิมอลน่ารักด้วยนะ ประตูก็สวย ถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยอาทีเนี้ยไปเข้าไปข้างในกันค่ะ ยุ้ยก็เข้ามานั่งอยู่ในร้านแล้วเรียบร้อยนะคะ ในร้านเขาเนี่ยก็จะมีโต๊ะนั่งประมาณ 10 โต๊ะได้ แล้วก็ตั้งห่างๆกันเป็นบ้านสีขาวๆนะ แล้วก็มีตัดขอบกับประตูหน้าต่างเป็นไม้นั่นเองค่ะ พวกโต๊ะอะไรก็เป็นโต๊ะไม้น่ารักมาก เนี่ยข้างๆอยู่เห็นไหมเป็นสีฟ้าถ่ายรูปคือสวย แล้วก็เราสั่งเครื่องดื่มกับขนมมาแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ เครื่องดื่มของยุ้ยก็จะเป็นลาเต้เย็นนะคะ นี่เลย แก้วนี้ 65 บาท แล้วก็ยุ้ยสั่งเค้กมาด้วยนี่จ้า เป็นเค้กช็อกโกแลตนะคะ นี่น่ากินป้าน่ากินป้าชิ้นนี้ 80 บาทนะคะทุกคนชิ้นใหญ่มากเลยอะดูสิ เมื่อเทียบกับหน้าอยู่เห็นไหมโอ้ชิ้นใหญ่ นี่เลย เดี๋ยวเรานั่งทานเค้กเราก็ทานเครื่องดื่มกันแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันจ้า ทุกคนคะและสำหรับเจ้ากล้อง Sony ZV-1 ตัวนี้นะคะ เขาก็จะมีอีกหนึ่งฟังก์ชันที่สาวๆ อย่างยุ้ยชอบมากๆ นั่นก็คือ Soft Skin Effect ค่ะ เขาก็ช่วยให้หน้าเราเนี่ยดูสดใส ดู bright ขึ้น ถุงใต้ตาอะไรแบบเนี้ยก็คือหายไปเลย เหมาะกับการเซลฟี่มากๆด้วย เดี๋ยวให้พี่แมวกดให้ดูแล้วกันเนาะ
ตอนนี้คือยังไม่ได้ใช้โหมดนั้นนะ
อันนี้คือแบบหน้าสด หน้าสดที่แต่งหน้าแล้ว
ตอนนี้จากปิดนะ 3 2 1 เปิดแล้วเป็นโหมด low
Low อ่ะ ต่อไป
medium
Medium
medium หรือ middle middle ต่อไปจะเป็นโหมด high
โหมด high ถุงใต้ตายุ้ยหายไปแล้วนะเนี่ย ถุงใต้ตาคือหายไปเลย คือแบบเนียนมาก แบบนี้ก็เราไม่ต้องไปใส่แอปใดๆทั้งสิ้นค่ะ ออกจากกล้องปุ๊บก็คืออัพขึ้นโซเชียลมีเดียได้เลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปกันเซลฟี่สวยๆด้วยโหมดนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราตั้งให้แล้วกัน ขอแค่ middle ก็พอกลางๆ
เนาะเอากลางๆ เอากลางก็พอ
ตอนนี้ middle แล้ว
นี่นะคะก็จะเป็นด้านนอกของคาเฟ่ค่ะ เป็นบ้านสีขาวๆ แล้วเขาก็มีหลายมุมเลยให้เราถ่ายรูปมุมกระจกตรงนี้คือสวย แล้วก็มีมุมทางโน้นอีก นู่นตรงที่จอดรถข้างหลังข้างหลังนี่นี่นี่ตรงนี้ก็สวยเหมือนกันเลย ตอนนี้ยุ้ยก็เข้ามาถึงที่พักของเราในวันนี้แล้วนะคะ เรามาพักกันที่บ้านข้างข้าวค่ะ เป็นฟาร์มสเตย์ที่มีเพียงหลังเดียวเท่านั้น เราก็จะมานอนกลางทุ่งนาเลยนะคะ ข้างๆยุ้ยก็จะเป็นทุ่งนาค่ะนี่เลยเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนา นี่ แล้วบ้านข้างข้าวเนี่ยก็คือจะอยู่ข้างๆกับบ้านปลายดินเลยค่ะ ที่เราเคยมาพักเมื่อต้นปีที่แล้วนะคะ
บ้านนี้เลย
ใช่ใช่อยู่ข้างๆกันนี้เลย เดี๋ยวยุ้ยจะพาทุกคนเข้าไปทัวร์บ้านยุ้ยกันค่ะ มีหลังเดียวเท่านั้นเลย เข้ามาในบ้านเราก็จะเจอกับฟาร์มออร์แกนิกตรงนี้เลยค่ะ เป็นมีผักนะ มีผลไม้ต่างๆ ตรงนี้เลย เมื่อกี้พี่แมวถอยรถเข้าไป มีลูกอะไรไม่รู้จะเข้าไปในกระจกเลย คือตรงนี้คืออยู่กับธรรมชาติจริง ๆ เลยค่ะ แล้วตรงนี้เขาเป็นสวนปลูกผัก แล้วเราก็จะได้ทานผักสลัดที่ปลูกอยู่ตรงนี้ด้วยนะ
มีผักด้วยเหรอ
ใช่มีในตู้เย็นเมื่อกี้แอบไปส่องมาแล้ว นี่ไงผักที่เราจะได้ทานนะคะ เมื่อกี้แอบไปดูมาแล้วมีอยู่ในตู้เย็นด้วย เป็นแบบออร์แกนิกจริง ๆ ค่ะ ปลูกตรงนี้เลยแบบไม่ใส่สารใด ๆ นี่กำลังขึ้นเลยนะเนี่ยกำลังโตเลย
มีหลายแปลงเลยอ่ะ
ใช่ มีเยอะมาก คือยุ้ยว่าที่เนี่ยแม่ๆต้องชอบแน่เลยอะถ้ามา แม่ต้องแบบมาดูผักอุ้ยผักอันนี้สวยจังอยากเอาไปปลูกที่บ้าน
ไม่แม่จะเอามาปลูกตรงนี้เองเลย
อ๋อเหรอ
กลับไปมีกล้วยมีอะไรเต็มเลย
โอ้โห
กล้วยมะม่วงขึ้นเต็มเลย
ถัดมาก็จะเป็นโซนปาร์ตี้หมูกระทะของเราในค่ำคืนนี้ค่ะ จะเป็นโต๊ะแคร่ไม้ไผ่แบบนี้เนาะ แล้วก็ข้างหน้ายุ้ยตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นบ่อน้ำ เขาเรียกว่าอะไรอะบ่อบัวเหรอสระบัว
สระบัว
พร้อมมีน้ำตกเบาๆด้วยให้ feel แบบว่าธรรมชาติธรรมชาติ ก่อนที่จะขึ้นบ้านขอแวะหาของกินแป๊บหนึ่งค่ะในห้องครัวของเรา ห้องครัวเขาแบบใหญ่มากเลยนะ นี่มีสิ่งอำนวยความสะดวกคือพร้อมมาก ตู้เย็นขนาดใหญ่ แล้วก็มีน้ำแข็งให้ด้วย เมื่อกี้ยุ้ยก็ไปซื้อน้ำแข็งมาแล้วพี่เจ้าของเขาที่คนดูแลเขาบอก เอ้าซื้อน้ำแข็งมาทำไมครับ มีให้ถุงนึงนี่มีค่ะให้แล้วนะคะ แล้วก็นี่ข้างล่างแช่ของได้นี่เลย ก็มีน้ำดื่มให้2ขวดแล้วนี่ไงที่ยุ้ยบอกว่าเขามีเป็นผักสลัดให้
อ๋อ นี่คือมีให้กินฟรีเลยเหรอ
ใช่ เดี๋ยวเราเอาไว้กินพรุ่งนี้ตอนเช้าไหมกินเป็นอาหารเช้าแล้วกันเนาะ
อืม
โซนทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องครัว นี่เลยมีเครื่องปิ้งขนมปัง มีไมโครเวฟนะคะ แล้วก็ฝั่งทางนี้เป็นมีดจานชามอะไรต่างๆ มีพร้อมเลย ใครจะมาทำอาหารก็ได้ ทางนี้มีซิงค์ล้างจาน แล้วก็มีกาแฟโอวัลติน พร้อมเครื่องทำน้ำร้อนค่ะ มุมทางด้านนี้ก็มีพัดลมให้ด้วย2ตัวนะคะ
ไม่ต้องกลัวยุงกัด
ไม่ต้องกลัวเพราะว่ามียากันยุงแถมมีพัดด้วย
ยากันยุงมีพร้อม ไว้ไปผัดหมูกระทะ
พัดหมูกระทะเหรอ
ผัดเตา
เฮ้ยเขามีหมวกให้ใส่เป็น prop ด้วยนะเนี่ยดูสิ
ใช่
ไปเลยค่ะ สวย มุมนี้ก็จะเป็นมุมระเบียงหน้าบ้านของเรานะคะ ที่เราจะมานั่งจิบเครื่องดื่มชิลๆเย็นๆอะไรก็ได้แล้วก็นี่ค่ะ มี welcome fruit เป็นมะม่วงลูกใหญ่แบบนี้เลย <laughs> ใหญ่เท่านายอยู่เลยไหนดูสิ
นี่คือ welcome fruit เหรอ
น่าจะใช่แหละแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะใครรู้จักบ้างมันคือลูกอะไร
โอ้โห
คอมเมนต์บอกทีค่ะ ตรงนี้เขานั่งชิลๆเนาะหน้าบ้านตรงนี้ดีมากเลยอ่ะ
ใช่
เขาตกแต่งสวยๆ เราเห็นรีวิวแล้วแบบเราชอบเลยอ่ะ เอานี่ยังไม่ได้เข้าไปดูในห้องเลย
เอาไปดูห้องนอน
ลืมไปดูห้องกันไปดูห้องกัน
ห้องนอนเปิดแอร์ไว้เย็นฉ่ำเลยอ่ะ
ว้าว เข้ามาในห้องนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมโต๊ะญี่ปุ่นเล็กๆ น่ารัก นั่งชิลๆได้ แล้วก็ทางฝั่งทางนี้จะเป็น เตียงนอนของเรานั่นเองค่ะ เป็นเตียงนอนขนาด 5 ฟุตนะนี่เลย พร้อมกับนี่ผ้าขนหนูอย่างดีเลยอะชอบ แล้วก็มุมทางด้านนี้มีมุมแขวนเสื้อผ้าให้นะคะ แล้วอย่างที่บอกว่าพี่แม็กบอกว่าเปิดแอร์ให้เย็นฉ่ำห้องนี้เป็นห้องแอร์ด้วยค่ะ ส่วนประตูตรงนี้ก็คือเป็นห้องลับของเรานั่นเอง เดี๋ยวเราจะ warp ออกไปกัน เมื่อเรา warp ออกมานะคะ ก็จะเจอกับอ่างแช่น้ำค่ะ โซนเนี้ยก็คือจะเป็นโซนห้องน้ำแบบ outdoor นะนี่เลย เราก็แช่น้ำไปด้วย แล้วก็ชมวิวทุ่งนาข้างหลังไปด้วยนะ feel ดีมาก ดูสิ
บรรยากาศดีดี
บรรยากาศดีดีนี่ตรงนี้มีตรงนี้ด้วย มีโต๊ะไม้ให้นั่งมีแคร่ให้นั่งแบบนี้ ชิลๆนั่งกินข้าวเหนียวไก่ย่างได้ มุมทางด้านนี้ก็จะเป็นมุมห้องน้ำนะคะ ก็จะมีเป็นอ่างล้างหน้า มีกระจก แล้วอันนี้คือแบบยูชอบมาก น่ารัก มีแปรงสีฟัน มีสบู่ มียาสีฟัน แล้วก็มีนี่ด้วยนะ แชมพู น่ารักมากแบบลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยอะเหมือนเราไปอยู่ต่างจังหวัดอะน่ารักจริงๆ ทางนี้ก็จะเป็นโถสุขภัณฑ์เนาะ แล้วตรงข้ามกัน ตรงนี้ก็จะเป็นมุมอาบน้ำนั่นเองค่ะ เป็นแบบ outdoor แบบอาบเย็นๆสบายเลย เพราะว่าที่นี่เขาจะไม่ได้มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ ตอนนี้ร้อนเลยอยากอาบน้ำ
อาบน้ำเย็นสดชื่นเลย
เนาะ ตอนนี้ร้อนมากเลยอะ
<laughs> อยากอาบตอนนี้เลยเนี่ย
ตอนนี้ทุกคนคงอยากจะรู้แล้วว่าบ้านข้างข้าวเนี้ยราคาหลังละเท่าไหร่ ยุ้ยให้เวลา 3 วินาทีค่ะ
หนึ่งสองสาม
1 2 3 บ้านหลังนี้นะคะ ราคาคืนละ 1,600 บาทรวมอาหารเช้าแล้ว 2 คนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นราคาสำหรับวันธรรมดานะ ถูกมากเลยเนาะ ก็คือตกคนละ 800 บาทเท่านั้น เราก็จะได้บ้านหลังใหญ่ๆแบบนี้แล้วเป็นส่วนตัว แล้วก็อยู่ในสวนฟาร์มออร์แกนิกแบบนี้เลยหูคือยุ้ยเห็นปุ๊บครั้งแรกชอบมาก เราต้องจองแล้วก็ที่เนี้ยแอบกระซิบนิดนึงว่าจองยากประมาณนึงเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวตอนนี้นะคะยุ้ยขอตัวไปพักผ่อนก่อน แล้วตอนเย็นมีปาร์ตี้หมูกระทะค่ะ เดี๋ยวไปกินหมูกระทะกัน นี่ก็คือพาทุกคนดูห้องเสร็จปุ๊บก็ฝนตกเลยจ้า ตกหนักด้วยนะเนี่ยเหมือนพายุเข้าเลยค่ะ แล้ววันนี้เราจะได้กินปาร์ตี้หมูกระทะกันไหมเนี่ยพี่
ไม่เป็นไรยังพอมีในร่มให้นั่งอยู่
เนาะอันนี้ยังพอนั่งได้อยู่นิดหน่อย แต่คิดว่าเดี๋ยวก็คงหยุดตกแล้วแหละ เพราะว่ามันเริ่มไอ้ก้อนเมฆมืดๆอ่ะเริ่มไปแล้ว โหแต่บรรยากาศดีมากเลยเนาะ
เอ้าหยุดแล้ว
เฮ้ย
อ้าวฝนหยุดแล้วครับ
เฮ้ย
กินหมูกระทะต่อได้
อ่ะไปกินหมูกระทะกัน แช่น้ำกันค่ะ น้ำอุ่นเชียว นี่ก็คือรอให้ฝนหยุดตกนะคะ แล้วเราค่อยไปปาร์ตี้หมูกระทะกัน ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็มานั่งอยู่หน้าบ้านนี่แหละลมเย็นๆเย็นๆเลยค่ะ แล้วตัวกล้อง Sony ZV-1 ตัวนี้นะ เขาก็จะมีอีกโหมดหนึ่งค่ะ ก็คือโหมด One Touch Bokeh นะ สามารถเปิดและปิดได้จากปุ่มปุ่มเดียวเลยค่ะ นี่เลย นี่เดี๋ยวยุ้ยจะลองใช้ให้ดูนะ นี่อะเดี๋ยวเราจะมาเปิดกัน 1 2 3 อันนี้ก็คือเปิดแล้วนะคะ เรียบร้อยเห็นต้นไม้ข้างหลังนี่ไหมก็จะแบบเบลอๆขึ้น บ้านยุ้ยก็จะเบลอๆขึ้นแบบนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองแบบปิดดูนะคะ พอปิดปุ๊บเห็นไหมต้นไม้ชัดแล้วนี่ต้นไม้ข้างหลังยุ้ยชัดแล้ว บ้านเรากลับมาชัดเหมือนเดิมแล้วนะคะ ก็เป็นอีกโหมดหนึ่งที่ยุ้ยคิดว่าสาวๆก็น่าจะชอบเนาะเวลาไปถ่ายตามคาเฟ่ตามอะไรอย่างเงี้ยบางทีเอ้ยข้างหลังฉากมันแบบว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะก็เบลอๆไปเลย นี่ก็คือช่วงเวลาแห่งความสุขของยุ้ยนะคะ ก็คือปาร์ตี้หมูกระทะนั่นเองนี่เลย ชุดนี้นะคะ เราสั่งกับทางที่พักนี้เลยชุดละ 350 บาท ได้เยอะมากค่ะ มีหมู3ชั้น มีกุ้ง มีลูกชิ้นนะ มีตับด้วยโหได้เยอะมาก จานใหญ่แล้วก็มาด้วยผักค่ะมาทั้งสวนเลยจ้า ผักหลากหลายชนิด มีไข่ มีวุ้นเส้นนะ แล้วเตายุ้ยก็จุดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ด้วยฝีมืออัน แข็งแกร่งของยุ้ยนั่นเองค่ะ พัดอย่างนี้เลย โอเค ตอนนี้เราได้เวลาที่จะไปทานหมูกระทะแล้วนะคะ เพราะว่าเหมือนได้ยินเสียงฝนจะตกอีกรอบแหละ นี่เลยค่ะ 3 ชั้นย่างของเราเป็นไง น่ากินเปล่านี่จิ้มน้ำจิ้ม กินโชว์เลยอ่ะ 1 2 3กรอบมาก ร้อนด้วย นี่ครับ 3 ชั้นย่างอีก1ชิ้นนะคะ น้ำจิ้มเขาแซ่บอยู่เด้อ อร่อยเลยอ่ะ เราไม่ได้มีแต่หมูกระทะนะคะ อาหารหลักของเราก็คือกะเพรานั่นเอง วันนี้สั่งเป็นกะเพราหมูสับไปค่ะ อันนี้ 60 บาทได้เยอะเลย ใช้ได้เลยค่ะ สั่งตอนเราจองห้องพักอะ่ะ แล้วเขาก็จะมีเมนูมาให้เราเลือกนะ เราก็สามารถสั่งได้เลย มีพวกปลาเผาก็มีส้มตำก็มีต้มยำอะไรอย่างนี้ก็มีหลายอย่างเลยคือมาที่เนี่ยไม่ต้องออกไปหาข้าวทานก็ได้ สั่งเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาก็มาส่งให้ค่ะ ตอนนี้เราก็กินหมูกระทะกันใกล้จะหมดแล้วนะคะ ใช้เวลานานมากอะน่าจะแบบเกือบชั่วโมงได้ แต่ก็คือยังไม่หมดนะ ตอนนี้ยุ้ยถอยทับแล้วเรียบร้อย เพราะว่ากินไม่ไหวแล้วพุงใหญ่มาก หมูกระทะเขาได้เยอะ มากๆเลยค่ะ นี่พูดคำว่ามากเยอะมากเลยนะ คือหมูกระทะได้เยอะแล้วก็อร่อยด้วยน้ำจิ้มอร่อยด้วยค่ะ
จริง
น้ำจิ้มเขาแบบแซ่บๆแซ่บๆแซ่บๆนี่ ดีมากค่ะ ถ้าใครมาพักที่นี่นะ ห้ามพลาดเลยค่ะ หมูกระทะ นี่ชุดเล็กจริงๆเหรอเนี่ย350จริงๆเหรอ
เหมือนไปกินบุฟเฟ่200สองคน
เนาะได้เยอะมาก แล้วก็รสชาติดีค่ะ แนะนำแนะนำแล้วก็เมื่อกี้ที่เรามีสั่งข้าวกะเพรามาด้วย ยังไม่ได้กินเลย <laughs> สรุปก็คือหมูกระทะอย่างเดียวก็คือจอดแล้วจ้า แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราขอตัวไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็ไปพักผ่อน ก็ยังไม่ได้พักผ่อนนะก็ต้องไปนั่งทำงานกันต่อเหมือนเดิม แล้วก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้านะคะ จะบอกว่าอาหารเช้าของที่เนี่ยคือพิเศษ มากๆๆๆด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูอาหารเช้ากัน ไปนอนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีตอนเช้าทักทายจากบ้านข้างข้าวนะคะ เมื่อคืนหลับสบายมาก แล้วเมื่อเช้าก็คือมีเสียงนกมาปลุกเราตั้งแต่เช้าเลย แล้วตอนนี้ได้เวลาอาหารเช้าของยุ้ยแล้วนะคะ นี่เลยค่ะที่ยุ้ยบอกว่าอาหารเช้าของที่นี่เขาจะพิเศษมากๆ เพราะว่าเขาจะคัดสรรจากร้านดังแถวๆนี้นะ มาให้เราทานค่ะ เริ่มที่เมนูแรกที่ยุ้ยสั่งไปนะคะ ก็จะเป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบเรือเม อีกเมนูหนึ่งก็คือ ข้าวเหนียวหมูปิ้งป้าเป้าค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับข้าวเหนียวนี่ร้อนๆ และอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ ก็คือจะเป็นขนมสาลี่แม่บวยเจ้าเก่าของสุพรรณบุรีนั่นเอง นี่จะเป็นสลัดนั่นเอง ที่ปลูกตรงนี้เลยค่ะ มีไข่ต้ม มีขนมปังเนาะแล้วก็ กาแฟกับโอวัลติน แล้วก็ชงทานได้เองเลยค่ะ เขาก็เสิร์ฟมาแบบเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะขันโตก น่ารักมากๆเลย ตอนนี้ยุ้ยขอตัวทานข้าวกันนะคะ สำหรับทริปสุพรรณบุรี 2 วัน 1 คืนของยุ้ยนะคะ เราก็ไปทานข้าวไปคาเฟ่แล้วก็มาพักกันที่บ้านข้างข้าวนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นฟาร์มสเตย์มีเพียงหลังเดียวเท่านั้น เราก็จะมาอยู่กับธรรมชาติ นอนกลางทุ่งนาแบบนี้ใช้ชีวิตแบบชิลๆ slow life เลยนะคะ คือความรู้สึกยุ้ยอะเราประทับใจที่นี่มากนะ คือเป็นส่วนตัว แล้วก็อุปกรณ์เครื่องใช้อะไรต่างๆ คือมีครบครันมาก อยู่สบายมากค่ะ แล้วในทริปนี้นะคะที่ยุ้ยได้ใช้กล้อง Sony ZV-1 ตัวนี้ในการถ่ายทำคลิปของเรา ก็รู้สึกประทับใจมากค่ะ เพราะว่าเขาตัวเล็กกระทัดรัดนะแล้วก็พกพาง่าย แถมใช้ง่ายมากๆด้วย คือยุ้ยสามารถถ่ายได้เองเลยนะคะ ตั้งกล้องถ่ายเองโดยที่ไม่ต้องงอพี่แมวเลยค่ะ คิดว่าก็สวมบทเป็นนักรีวิวไปเนาะ โดยเฉพาะฟังก์ชัน Product Showcase ของเขา นี่แบบโชว์ของอีกแล้วยั่วๆทุกคนไปเลย ของกินของยุ้ยก็คือน่ากินมากเลยนะคะในทริปนี้ โดยรวมสำหรับยุ้ยนะคะ กล้อง Sony ZV-1 ก็คือเป็นกล้องที่ช่วยให้คอนเทนต์ของยุ้ยเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ ใช้งานง่ายมากๆด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยุ้ยด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเพจ Follow me ตามฉันมากับ IG ของยุ้ยด้วยค่ะ ไปดูรูปสวยๆกันได้เลยนะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย